ระบบการย่อยอาหาร ระบบการย่อยอาหารมีอะไรบ้าง หนึ่ง ปาก สอง กระเพาะอาหาร สาม หลอดอาหาร สี่ ลำไส้เล็ก ห้า ลำไส้ใหญ่ หน้าที่ของแต่ละระบบ หนึ่ง ปาก เป็นจุดเริ่มต้นของการย่อยอาหาร โดยมีการบดเคี้ยวอาหารด้วยฟัน และมีน้ำลายที่ช่วยย่อยคาร์โบไฮเดรต สอง กระเพาะอาหาร เป็นที่เก็บและย่อยอาหาร โดยมีน้ำย่อยและกรดช่วยย่อยโปรตีน สาม หลอดอาหาร ท่อที่เชื่อมระหว่างปากและกระเพาะ ทำหน้าที่ลำเลียงอาหารลงสู่กระเพาะ สี่ ลำไส้เล็ก เป็นส่วนที่ยาวที่สุดของทางเดินอาหาร มีการย่อยและดูดซึมสารอาหารเกือบทั้งหมด ลำไส้เล็กแบ่งเป็นสามส่วนได้แก่ ดูโอดีนัม เจจูนัม และไอเลียม ห้า ลำไส้ใหญ่ ทำหน้าที่ดูดซึมน้ำและเกลือแร่ รวมทั้งกำจัดกากอาหารแบ่งเป็นสามส่วน คือ ไส้ติ่ง ลำไส้ใหญ่ และไส้ตรง ระบบย่อยอาหารที่ทำหน้าที่คล้ายกันมากที่สุด คือ กระเพาะอาหารและลำไส้เล็ก ทั้งสองอวัยวะนี้มีมีหน้าที่ในการย่อยอาหาร โดยกระเพาะอาหารทำหน้าที่คลุกเคล้าอาหารและย่อยอาหารบางส่วน ส่วนลำไส้เล็กทำหน้าที่ย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารส่วนใหญ่ รูปแบบการย่อยอาหารมีสองแบบ คือ หนึ่ง การย่อยแบบเชิงกล สอง การย่อยแบบเชิงเคมี การย่อยเชิงกลแตกต่างจากการย่อยเชิงเคมีอย่างไร การย่อยเชิงกลคือกระบวนการทางกายภาพที่ทำให้อาหารมีขนาดเล็กลงโดยไม่เปลี่ยนแปลงองค์ประกอบทางเคมี เริ่มต้นตั้งแต่การบดเคี้ยวในปากและการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อทางเดินอาหาร เพื่อเพิ่มพื้นที่ของอาหารทำให้การย่อยทางเคมีมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนการย่อยเชิงเคมีคือ กระบวนการย่อยอาหารที่ใช้เอนไซม์ในการย่อยโมเลกุลอาหารขนาดใหญ่ให้เป็นโมเลกุลขนาดเล็กที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้ กระบวนการนี้เกิดขึ้นในระบบทางเดินอาหาร โดยมีเอนไซม์ต่างๆ ทำหน้าที่ย่อยคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมัน เป็นหน่วยย่อยที่เล็กที่สุด เช่น น้ำตาล กรดอะมิโน และกรดไขมันตามลำดับ สรุประบบการย่อย ระบบย่อยอาหารทำหน้าที่เปลี่ยนอาหารที่กินเข้าไปให้เป็นสารอาหารที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ กระบวนการนี้เริ่มต้นที่ปาก โดยมีการบดเคี้ยวอาหารและย่อยเชิงเคมีด้วยเอนไซม์ในน้ำลาย อาหารจะเคลื่อนผ่านหลอดอาหารไปยังกระเพาะอาหาร ซึ่งมีการย่อยโปรตีนด้วยกรดและเอนไซม์ จากนั้นอาหารจะเข้าสู่ลำไส้เล็ก ซึ่งมีการย่อยและดูดซึมสารอาหารหลักๆ ตับและตับอ่อนเป็นอวัยวะที่สำคัญที่ช่วยในการย่อยอาหาร โดยตับผลิตน้ำดีเพื่อช่วยในการย่อยไขมัน และตับอ่อนผลิตน้ำย่อยหลายชนิด กากอาหารที่ไม่ถูกย่อยจะถูกส่งไปยังลำไส้ใหญ่เพื่อดูดซึมน้ำและแร่ธาตุ ก่อนจะถูกขับถ่ายออกมาในรูปแบบของ